ตำนานศรัทธาปาฏิหาริย์ พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง องค์เทวนิรมิตคู่เมืองอุบล ย้อนหลังไปในสมัยที่แผ่นดินอุบลราชธานียังหอมกรุ่นด้วยกลิ่นอายของการสร้างบ้านแปลงเมือง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำผง เจ้าเมืองคนแรก ได้นำพาไพร่พลสร้างบ้านแปลงเมืองจนเป็นปึกแผ่น ล่วงเข้าสู่สมัยของเจ้าเมืองคนที่สอง นามว่าพระพรหมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวทิศพรหมผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ท่านได้สร้างวัดป่าหลวงมณีโชติศรีสวัสดิ์หรือที่รู้จักกันในนามภายหลังว่า วัดมหาวนาราม หรือวัดป่าใหญ่ขึ้น ในปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบแปด พร้อมทั้งบริจาคที่นาอันกว้างใหญ่ทางทิศเหนือท้ายวัดจรดแดนดงให้เป็นพุทธบูชา และณวัดแห่งนี้นี่เองที่ตำนานอันยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลงได้ถือกำเนิดขึ้น ในพศ สองพันสามร้อยเจ็ด พระมหาราชครูศรีสัทธธรรมวงศา เจ้าอาวาสผู้ทรงศีล ได้นำพาคณะศิษย์และชาวเมือง ร่วมแรงร่วมใจขนดินทรายเข้าวัด เพื่อก่อสร้างพระพุทธรูปองค์สำคัญ เล่าขานกันว่าในห้วงเวลาแห่งการสร้างนั้น ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวน ฝนตกหนักฟ้าร้องคะนองก้องกำรามอยู่ตลอดเวลา คล้ายเทพยดาลงมาทดสอบแรงศรัทธา จนกระทั่งองค์พระก่อร่างสร้างเสร็จเกือบสมบูรณ์ เหลือเพียงส่วนสำคัญที่สุดคือการตกแต่งพระพักตร์หรือใบหน้า ที่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังไม่งดงามหมดจดสมดังตั้งใจ ในคืนหนึ่งที่มืดมิดและเงียบสงัด จู่ๆพลันเกิดเหตุอัศจรรย์ แสงสว่างเจิดจรัสสาดส่องไปทั่วบริเวณ วัดลำแสงนั้นเรืองรองพุ่งสูงขึ้นสู่เวหา ชาวบ้านตื่นตระหนกนึกว่าไฟไหม้วัด ต่างรีบวิ่งออกมาดู แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า และแสงนวลตาที่ค่อยๆเลือนหายไป ครั้นรุ่งสาง แสงตะวันสาดส่องเข้ามาในวิหาร ชาวเมืองต่างตกตะลึงเมื่อพบว่าพระพุทธรูปที่ยังสร้างไม่เสร็จเมื่อวาน กลับสำเร็จบริบูรณ์อย่างงดงาม ผิวพรรณผ่องใส พระพักตร์เปี่ยมเมตตา เกินกว่าฝีมือมนุษย์จะทำได้ เสียงร่ำลือกระหึ่มไปทั่วคุ้งน้ำมูลว่า พระอินทร์เนรมิตกายลงมาเป็นชีปะขาว เพื่อสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ ชาวเมืองจึงพร้อมใจกันขนานนามท่านว่า พระเจ้าใหญ่อินทร์แปง เพื่อประกาศก้องว่า เทวดาและพระอินทร์ได้ลงมาเนรมิตไว้ ให้เป็นมิ่งขวัญแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย โดยสร้างเสร็จสมบูรณ์ในฤกษ์งามยามดี คือวันเพ็ญเดือนห้า วันอาทิตย์ เวลาบ่ายสามโมงของปีนั้นเอง ด้วยแรงศรัทธาอันหาที่สุดมิได้ พระมหาราชครูศรีสัทธธรรมวงศาจึงได้กระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือ การอุทิศญาติพี่น้องและลูกหลานของตน ให้เป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้พระจำนวน ยี่สิบสาม ชีวิต เพื่อดูแลองค์พระสืบไป จารึกระบุไว้ว่า ผู้ปฏิบัติเหล่านี้ทำด้วยใจบริสุทธิ์ไม่เรียกร้องทรัพย์สินใดๆ แต่หากผู้ใดประสงค์จะลาออกจากการเป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้พระ จะต้องนำปัจจัยไทยธรรมมาถวาย ขอขมาต่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงเสียก่อน เพื่อมิให้มีเวรมีกรรมติดตัว จารึกระบุไว้อีกว่า ดูก่อนพญาเจ้าเมืองและผู้ปกครองทั้งหลาย จงอย่าได้เกณฑ์เหล่าข้าโอกาสผู้ดูแลพระเจ้าใหญ่อินแปลง ไปใช้งานบ้านงานเมือง หรือเกณฑ์ไปทำสงครามเด็ดขาด จงปล่อยให้พวกเขาได้ปรนนิบัติพระพุทธรูปสืบไป ผู้ใดทำตามนี้จักได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาบารมีและปัญญาอันประเสริฐ อีกทั้งยังกำชับว่าเจ้าเมืองท่านใดที่มากินบ้านกินเมืองณที่นี้ จะต้องมาเคารพสักการะและจัดงานมหรสพสมโภชพระเจ้าใหญ่อินแปลง ในวันเพ็ญเดือนห้า เดือนเมษายนของทุกๆปี หากทำได้เช่นนี้ บ้านเมืองจะเกิดร่มเย็นเป็นสุข ด้วยเดชะบารมีแห่งองค์พระ จากตำนานสู่ปัจจุบัน พระเจ้าใหญ่อินแปลงยังคงเป็นศูนย์รวมใจชาวอุบลราชธานี ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเลื่องลือในเรื่องสัจจะวาจา ในอดีต หากเกิดคดีความหรือความขัดแย้ง ชาวเมืองจะพากันมาสาบานต่อหน้าองค์ท่าน ใครผิดใครถูกย่อมรู้อยู่แก่ใจ หากตระบัดสัตย์มักมีอันเป็นไปทุกราย จนเป็นที่เกรงกลัว จวบจนวันนี้ ข้าราชการที่มารับตำแหน่งใหม่ ต้องมากราบไหว้ฝากเนื้อฝากตัว เพื่อให้การงานราบรื่น ลูกหลานชาวเมืองต่างมาขอพรให้สอบได้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือขอให้พบของที่หาย และเมื่อสมปรารถนา ต่างก็นำขันหมากเบง ดอกบัวตูม ธูปเทียน และสังฆทานมาถวายแก้บนด้วยความเคารพ พระเจ้าใหญ่อินแปลงจึงไม่ใช่เพียงอิฐปูนที่ปั้นแต่ง แต่คือตำนานที่มีลมหายใจ คือประจักษ์พยานแห่งศรัทธาที่เชื่อว่า คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ และเทวดาจะคุ้มครอง ดั่งตำนานพระอินทร์เนรมิตที่เล่าขานสืบต่อกันมา เพื่อนๆเคยได้ยินตำนานนี้ไหมคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อฟังเรื่องต่อไปนะคะ